ทุ่ม
นี่ละมองนี่ละเอาไป
วันพระ
เดิน
เอาจานได้มา
เอ้า บ่ได้ขัวเด้
หัว
เราเอาสั่นเอาจานหนึ่งสั่น ขัวเด้ บ่ได้นี่ ได้ลงหนึ่งเลย
เอาเด้อทำมีไฟนี่
ไฟห้องห้อง
ดิบๆกินอยู่สั่น
เออเราก็ไปเบิ่งจานนะตัว
เอามาแล้ว กินแล้วขายออกอยู่
อาจารย์นรินทร์มีครับ แดง
พี่ยะยินดีด้วยนะคะ
ๆยินดีด้วย
จากโลนี่มัน
ถ้ามันเนี่ยพอเนาะบัดนี้จะไหนล่ะ
เอา น้อง
ซื้อกันนะ
เอ๊ะไปเอาเงินน้ำเพิ่นเนี่ยน่ะนะเดี๋ยวคนละ300ผลเนาะ จะได้โจกเงินถือว่าไปยัง
ก้อยขวา
บ่ไปยังบอกแค่ยังจังสิได้โจกเงินถือกันนะ